มาดูเลยครับผม นี่นะครับ ทุเรียนเออ สั่งมาจาก แม่ค้าที่ อยู่ในเกาหลีด้วยนะครับ ผมก็ สั่งมา ลังนึงนะครับ ก็ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า โลนะครับ มันก็ได้สามลูกนะครับ เมื่อเช้าผมก็ไม่ได้ยังไม่ได้แกะดูนะครับ ว่าข้างในนี่จะลูกใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ไปแกะ ด้วยกันดูเลยนะครับผมไปครับ ทุเรียนทุเรียน โอเคครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะมีลูกใหญ่อยู่หนึ่งลูกนะครับ ลูกใหญ่ ใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่งลูกแล้วก็ลูก ประมาณ รองจากใหญ่มาก็ปานกลางก็ลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ลูก ก็ถือว่า ลูก ลูกนี้ก็ถือว่า ไม่เล็กนะครับ พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ หนึ่งลูกครับ ได้ไปทั้งหมดสามลูกนะครับ นี่ครับ ก็ แม่ค้าในเกาหลีนี่ก็ เขาจะขายกันเป็น ลูกก็ขายนะครับ สองลูกก็ขายครับ เป็นลังแบบที่ผมสั่งก็ ขายนะครับ ในราคาประมาณ แล้วแต่กิโลครับ แต่น้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ มันจะแพงไปกับน้ำหนักนะครับ ว่า น้ำหนักที่เรา สั่งมาเนี่ย มันจะเยอะ ถ้าเยอะมันก็แพงไปหน่อยครับ แต่ผมสั่ง ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า โลก็ตกเป็นเงินวอนก็ หนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน วอนนะครับ ก็ตีราวๆไปก็ แสนห้านะครับ แสนห้าหมื่นวอนนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทย เดี๋ยวผมขึ้นแอป ตีเป็นเรทเงินให้ดูนะครับ เรทเงินก็ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสองนะครับ เรทเงินก็ประมาณ สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นแอปให้ดูครับ เป็นเงินไทย มันก็ จะเป็นกี่บาทนะครับ แต่ว่าเป็นเงินไทยก็มันก็ถือว่าพอ พอ สมราคาอยู่ครับ เพราะว่า มันมาจากบ้านเรานะครับ มาจากไทยนะครับ ผมก็ซื้อจากแม่ค้าในเกาหลีอีกทีนึงนะครับ เขาก็ส่ง มาให้ตามที่อยู่ที่เรา ส่งให้แม่ค้า นะครับ นี่นะครับ ได้มาทั้งหมดสามลูกครับ เดี๋ยวผมก็จะแกะให้ดูครับ เอาแกะให้ดูลูกหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปถาม นี่อีกทีนึงว่าจะแกะลูกเล็กหรือว่าลูกอะไรนะครับ จะแกะลูกอะไรยังก็เนาะ ลูกน้อยกะ
แล้วแต่
ลูกลูกน้อยแกะนึงนะ โอเคครับ ผมจะแกะ ลูกเล็กก่อนเลยนะครับ นี่ครับ แกะลูกเล็กกินก่อนครับ กินก่อนเลยครับ แกะลูกเล็กกินก่อน โอเคครับ เนาะกำกล้องกำนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปยกนี่ลงก่อนครับ โอเคครับผมยกนี่ลงก่อน
เอาไปเก็บ
เก็บไว้ข้างใน
เกาหลีไหม
โอเคครับ ผมจะแกะให้ดูแล้วครับวันนี้ ทุเรียนในเกาหลีครับ โอเคครับ แกะให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่ครับ จะได้กี่ภูไม่รู้นะครับ นี่ครับ แกะไม่ค่อยเป็นนะครับ แกะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับ พอแบบ รู้ แนว
ลูกนี้มีกี่ภู
ลูกนี้ไม่รู้เด้อมาดูก่อน
นับดิหนึ่งสองสามสี่
ลูกนี้มีกี่ภู
ห้า
มาดูกันเด้อว่าลูกนี้มีกี่ภูนะครับ ดูครับ ผมก็แกะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เห็นใน คลิปใน YouTube เขาแกะตามร่องนะครับ ผมก็มาลองดูครับว่ามัน จะแกะ เหมือนเขาแกะหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็แกะไม่ค่อยเป็นนะครับ แกะไปนะครับ นี่ครับ ฉีกมาตามร่องนะครับ
ลูกนี้สุกยังเนี่ย
ลูกนี้เนื้อมันจะ นุ่มๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเอาจานก่อนครับ จานก่อนครับผม จานก่อนครับ นี่นะครับ นี่ลูกเล็กครับ นี่ครับ นี่นะครับ พูด นี่ครับ นี่ลูกเล็กนะครับ พูจะสวยๆออกเนื้อออก สวยๆหน่อยนะครับ
เนื้อแน่นมาก
นี่นะครับ นี่ลูกเล็กนะครับ
รังหนึ่งมีสิบโล
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยแล้วครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วครับ เหลือแต่ฝั่งนี้ครับ เหลือแต่ฝั่งนี้ นี่ครับ สวยครับ สวยๆครับ นี่ครับ ออกมาเป็นภูเลยครับ เป็นภูเลยครับ เดี๋ยวอีกยวงหนึ่งครับ ยวงหนึ่ง
มีห้าภู
ยวงหนึ่งครับ เหลือยวงหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ลูกเล็กนะครับ นี่ครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับผม สวยๆเลยครับ ลูกเล็กครับ แบ่งเลยครับ ภูใหญ่นี่ครับ ได้หมดสี่ภู นี่ภูเล็กหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ
มีห้าลูก
สามลูกที่ผมสั่งมาครับ สิบเอ็ดจุดห้าโลครับ ผมสั่งมา ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ลูกเล็กสุด เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถ้าผมจะรีวิวลูกใหญ่อีกทีนึง เดี๋ยวผมก็จะเอาลงเป็นคลิปอีก ตอนหนึ่งนะครับ แต่นี่ผมก็มาให้ พี่ๆน้องๆอยู่ในเกาหลีได้ดูนะครับ ว่า ทุเรียน ในเกาหลีถ้าจะสั่งมาก็ มันอาจจะราคาอาจจะสูงหน่อยก็ผมว่ามันคุ้มนะครับ ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันก็คุ้มอยู่ครับ โอเคครับผม ยังไงผมก็ขอ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผม ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ผมก็ขอ จบคลิป แกะทุเรียน กินในเกาหลีใต้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม